ที่แตกต่างหลากหลายนะครับ แล้วเราก็เห็นกระบวนการภายในแล้วเนอะประชาธิปไตยเริ่มที่บ้านนะครับ เราก็เห็นว่าไอการชูป้ายเหลืองแดงเขียวเนี่ยผมว่าก็ทำให้เราเห็นเนอะว่าในความที่เรามีอุดมการณ์ร่วมกันแล้วนะ เรามีอุดมการณ์ร่วมกันหมดแล้วนะที่มาวันนี้ครับ แต่มันก็ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยที่มันเห็นต่างกันได้ ก็แปลว่าเราจะทำงานร่วมกันได้ แล้วก็เป็นโจทย์สำคัญด้วยเพราะว่า สิบสี่ ล้านเสียงที่เราได้มาคราวที่แล้วอะต้องบอกว่าจริงๆเป็นคนที่ เป็นแฟนคลับของเรามาเลือกด้วยความหวังกันอยู่แล้ว รอบหน้าเราต้องการอีก หก ล้านเสียง ที่เราอยากให้เลือกด้วยความจำเป็น ไม่จำทุกคนไม่ต้องมาเลือกเราด้วยความหวังนะครับ แต่เราอยากอีก หก ล้านคนขอให้มาเลือกด้วยความจำเป็นก็ได้ว่าประเทศนี้มันไปต่อไปแบบนี้ไม่ได้แล้ว แต่มันจำเป็นต้องมีพวกเราเข้าไปเปลี่ยนแปลงร่วมกัน ก็หวังว่าเราจะช่วยกันรักษา สิบสี่ ล้านเสียงเดิมไว้ และหา หก ล้านเสียงใหม่ต่อไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
ขอจากอีสานอีกสักสองล้าน สามล้าน สามล้านเนาะ หกล้านเอาอีสานหมดเลยเหรอคะโอ้เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งไปช่วยหาเสียงอ้าวโอเคและนี่คือเหตุผลและความจำเป็นที่เราต้องจัดกิจกรรมวันนี้ทุกท่านทุกท่านมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ แต่เป็นคนที่สามารถโทรกลับไปบอกคนที่บ้านได้ใช่ป่ะ แต่สามารถบอกคนอยู่บ้านเฮาได้แม่นบอ ว่าเจ้าย่านอนหลับทับศีล เจ้าออกไปแม่เขาไปจัดกิจกรรมยุหนาอาจารย์ต้นเพิ่นไปหานะออกไปแม่ออกไปเลือกแม่ออกไปร่วมแม่น้องพึงไปหานะอยู่บ้านเฮาอยู่ร้อยเอ็ด อย่างก็แม่ เอาไปโลด ผักไผ่ให้อีหยังก็เอาเบิร์ดเอาไปท้อเอาไปกินหมูกระทะแล้วมันก็มีไผ่เห็นเจ้าอยู่ในคูหาแม่นบอ เจ้าก็ถือปากกาไปอันนึงแล้วก็กาพรรคประชาชนแม่นบอ จังสันละแล้วมื้อนี้เหตุการณ์วันนี้กิจกรรมวันนี้เกิดขึ้นมาได้เพราะความตั้งใจของทีมผู้จัดงานนะคะเพิ่งอยากให้พี่ภูพี่ภูเนี่ยได้ส่งท้ายกับเพื่อนๆนิดนึงว่าทำไมถึงจัดกิจกรรมงานวันนี้ขึ้นความคาดหวังของเราเป้าหมายของเราคืออะไรแล้วเราอยากเห็นอะไรหลังจากนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ก่อนก่อนอื่นนะฮะต้องต้องต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ที่สละเวลามาวันนี้ทั้งวันเลยนะครับ อ่า <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมาก ครับผมนะครับคือจุดประสงค์หลักของการจัดงานในวันนี้นะครับก็เหมือนอาจารย์ต้นพูดเลยฮะ คือมันมีความจำเป็นที่เราต้องชนะการเลือกตั้ง ซึ่งการชนะการเลือกตั้งเนี่ย ไม่ใช่แค่ชนะ แต่ชนะที่ต้องสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ด้วย ซึ่งมันก็ต้องสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบ สามร้อย อะไรแบบนี้ ซึ่งตัวพรรคเองเนี่ยก็ทำเต็มที่ นะครับแต่ มันไม่สามารถไปถึงจุดนั้นได้หรอกครับถ้า ไม่มีประชาชนไม่มีทุกท่านช่วยช่วยกันนะครับ ตอนนี้ ท่านอยู่ที่นี่ ท่านมีเพื่อนข้างบ้าน ท่านมีเพื่อนร่วมงาน ท่านมีญาติพี่น้องอยู่ต่างจังหวัด ท่านมีคนรู้จักอยู่ต่างจังหวัด สิ่งที่พวกท่านจะต้องปฏิบัติการเลย ก็คือ ใช่โทรตามชักชวนโน้มน้าวให้มาเลือกพรรคเรา